คุณผู้ชมเจ้า เป๋นประจ๋ำของวันจันทร์ เฮาจะได้ติดต๋ามก๋านทำงานของกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือ กองทัพภาคตี้ 3 ส่วนหน้า ตลอดทั้งสัปดาห์ ระหว่างวันตี้ 21 เถิงวันตี้ 27 ธันวาคมตี้ผ่านมา เปิ้นมีภารกิจอะหยังกั๋นพ่อง และต๋ามชุมชนต่างๆ เปิ้นมีก๋านป้องกั๋นเตรียมตั๋วกั๋นจาใด สำหรับหมอกควันไฟป่า ไปติดต๋ามกั๋นได้เลยเจ้า
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า ขอรายงานผลการปฏิบัติประจำสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ 21 จนถึง 27 ธันวาคม 2563 เกี่ยวกับภูมิอากาศ สภาพอากาศโดยรวม และการปฏิบัติงานดังนี้ครับ ในช่วงที่ผ่านมาภาคเหนือมีอากาศเย็นทั่วไปเกือบตลอดช่วง กับมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดทางตอนบนของภาค โดยเฉพาะบริเวณเทือกเขาและยอดดอยมีอากาศหนาว สำหรับการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา จากการติดตามค่า PM 2.5 ค่า PM 10 และค่า AQI พบว่าคุณภาพอากาศโดยรวมอยู่ในระดับดีถึงดีมาก เนื่องจากภาคเหนือตอนล่างมีการรณรงค์ลดการเผาวัสดุทางการเกษตรอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าที่ผ่านมา พลตรีถนัดพล โกสัยเสวี รองแม่ทัพภาคที่ 3 ในฐานะรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า เป็นประธานการประชุม VTC ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน 17 จังหวัด และฝ่ายอำนวยการ เพื่อเตรียมความพร้อมดำเนินงานใน 17 จังหวัดภาคเหนือ โดยนำบทเรียนจากปีที่ผ่านมาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา ทั้งนี้ขอให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในแต่ละจังหวัด นำเครือข่ายภาคเอกชน ภาคประชาชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยกันป้องกันแก้ไขปัญหา รวมทั้งติดตามสถานการณ์ค่า PM 2.5 ค่า PM 10 และค่า AQI ในพื้นที่อย่างใกล้ชิด สำหรับจุดความร้อนสะสมตลอดสัปดาห์พบว่า จังหวัดที่พบจุดความร้อนสูงในช่วงนี้ 3 อันดับได้แก่ จังหวัดเชียงราย 629 จุด จังหวัดเชียงใหม่ 185 จุด และจังหวัดลำปาง 123 จุด ทั้งนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน 17 จังหวัด และชุดรณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้กับประชาชน มีส่วนร่วมในการป้องกันไฟป่าและหมอกควัน กองทัพภาคที่ 3 ปฏิบัติภารกิจตลอดสัปดาห์จำนวน 57 ครั้ง โดยลงพื้นที่พบประชาชน ปฏิบัติการประชาสัมพันธ์ทางสถานีวิทยุ และเสียงตามสาย ตลอดจนการสร้างฝายชะลอน้ำ และปฏิบัติงานตามนโยบาย เพื่อสร้างความเข้าใจเรื่องการป้องกันไฟป่าและหมอกควัน คุณผู้ชมก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งได้ในการดูแลธรรมชาติและป่าไม้ไปด้วยกันนะครับ เพียงหยุดเผาคุณช่วยได้ มาร่วมดูแลสุขภาพและธรรมชาติไปด้วยกัน ด้วยความรักความห่วงใยจากกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าครับ
คุ้นๆเนาะทหารนายนี่
เป๋นใดเจ้า
คุ้นต๋อนบ่าแลงก่อ <laughs> 4 โมงแลงอี้นะ
เจ้า คุณธนกฤตเนาะ ก็จะมาอ่านข่าวเฮาในช่วงของวันเสาร์แล้วก็วันติ๊ด กู้วันจันทร์แบบอี้เดี๋ยวเฮาจะได้มาติดต๋ามสรุปภารกิจกั๋นตวยเจ้า ว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ทหารเองเนี่ย เปิ้นมีก๋านจัดก๋านเตรียมก๋านอะหยังจาใด แล้วก็ตลอดทั้งอาทิตย์เปิ้นมีภารกิจอะหยังเกี่ยวกับหมอกควันไฟป่ากั๋นพ่อง